Audio Jungle. Audio Jungle.
สวัสดีครับ ผม ครูพนัสชัยอุบลวัฒน์ หัวหน้าแผนกวิชาช่างเทคนิคอุตสาหกรรม แผนกของเราจัดการเรียนการสอนสองหลักสูตร คือ หนึ่ง หลักสูตรระดับปวช สาขาวิชาช่างซ่อมบำรุง สาขางานซ่อมบำรุงอุตสาหกรรม และ สอง หลักสูตรระดับปวส สาขาวิชาเทคนิคอุตสาหกรรม สาขางานเทคโนโลยีวิศวกรรมซ่อมบำรุงอุตสาหกรรม การจัดการเรียนรู้เน้นการจัดการเรียนรู้ที่หลากหลาย ทันสมัย สอดคล้องกับตลาดแรงงาน และสถานประกอบการ ทั้งนี้ก็ขอเชิญชวนนักเรียนนักศึกษา หรือผู้ที่สนใจ เข้ามาติดต่อสอบถามข้อมูลได้ที่แผนกวิชาช่างอุตสาหกรรม วิทยาลัยเทคนิคกาญจนบุรี เราพร้อมและยินดีต้อนรับทุกท่านครับ ขอบคุณครับ
สาขาวิชาแผนกช่างเทคนิคอุตสาหกรรม เมื่อเรียนจบแล้ว สามารถทำงานหรือเรียนต่อในระดับ ปวส หรือปริญญาตรี ในสาขาต่างๆ หรือสามารถไปประกอบอาชีพต่างๆ เช่น หนึ่ง ทำงานในสถานประกอบการ เช่น โรงงานอุตสาหกรรมต่างๆ สอง ประกอบธุรกิจส่วนตัว ผู้รับเหมาก่อสร้าง ธุรกิจโรงกลึง ธุรกิจงานเชื่อมต่างๆ สาม รับราชการหรือรัฐวิสาหกิจ ครู ทหาร ตำรวจ ไปจนถึงผู้อำนวยการสถานศึกษา